ดีครับ ตอนนี้เรามาอยู่ที่บ้านป้าสากับลุงเสือนะครับ เดี๋ยวจะขนของลงนะครับ บ้านบ่าวนุบ่าวบิ๊กนะครับ มาแบบนิ่มๆ มาแบบนิ่มๆ ว่าหาหมวกใส่
จ่าเอ็มก็มาถึงบ้านลุงเสือแล้วนะคะ
ครับผม โอ้เป็นอายุครับมักจังซี่ล่ะ
บรรยากาศนะคะก็
คือนอนอยู่หน้าเนาะ
ทุ่งนานะคะอยู่นานี่ค่ะโอ้น้ำ
มันโล่งแล้วมันโล่งแล้ว
ขนาดน้ำให้หน้าเต็มเลยพี่น้องเอ้
ธรรมชาติ
โอ้เพิ่นหลอกกับลูกลั่งขายด้วยนั่นน่ะ
ย แมน
เห็นปะ
มีแต่ลูกรังเถอะนะ
เห็นเนี่ยลูกลั่ง
ภาษาว่าสิเอาลงอยู่นุว่า ไม่ต้องเอาลงคนว่าตั้งเสาขึ้นแล้วจะเอาดินลง โครงการของคุณ
โอ้
นี่นะคะของฝากลุงเสือ
โดบครับแก้ง่วงกันวะเนี่ย
นี่ของฝากลุงเสือนะคะไม่จ่าเอ็มนะคะ
แก้ง่วงนะครับ ระหว่างเดินทางเอาขวดเดียวขวดเดียวขอบคุณมากครับ
ลุงเสือ
สปอนเซอร์
กำลังขนของลงตอนนี้ฝนก็ตกนะคะ
เอาเคลียร์ของลงได้ไหม
แม่นเบิดบ่ครับนั่นนี่
แมนครับ
โอ้
ของเอ็มมีสองกล่อง
นอนลงงาน ฝนตก ฝนที่นี่นะคะยังไม่ตกแรงนะคะ บ่ได้เอาค่ะอันนี้ละวางไว้นี่ละเดี๋ยวป้าสิจัดเอง
ไม่ใช่ปะ
อันนี้ก็บ่ได้เอาขึ้น
ฮะ
เอามาก็เขาทิมนะ เอามาไว้จะเก็บเห็ดขม เขาเก็บทิมแล้ว
เออเวลาเก็บเห็ดขมจะเอาไปต้อน
เนี่ยขับแตนเราบ่ได้เรามีเราไปน้ำของมี
เวลาเก็บเห็ดขมแล้วไปต้อนเนาะ
อืม
โอ้ก้อยคักได้ครับ ก้อยเห็ดขมนี่แซ่บเด้อ
เอาลุงเสือไล่สดเด้อมันแรงเนี่ย
โอ้ลุงเสือบอกสิไล่
ไล่สดคุยกับ FC นะเนี่ย <laughs> หากล้อง
คนบอกบ่เก่ง
จ่าเอ็มก็ขนของช่วยลุงเสืออยู่นะคะ
เอาว่าเก่งกับถูๆไถๆไปรถ
ป้าจ๋ามาถึงบ้านแล้วนะคะ เดี๋ยวถึงกันนะคะก็จ่าเอ็มนะคะมาส่ง ถึงบ้านเรียบร้อยนะคะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเอ็มก็จะเดินทางกลับค่ายนะครับ แล้วเดี๋ยวจะทำคลิปชี้แจงครับทำไมถึงต้องกลับไม่ทำไมไม่กลับวันอาทิตย์นะครับรอฟังเลยนะครับ
รอฟัง อยากได้อยู่บ่เสือนะ
เสือยัง
ขาวนะ
นี่ใส่
ในถุงนั่น
เสือผู้ใด
เสือนั่นแหละเบิ่งเอา
เบิดแล้วมันบ่
แต่สิเบิดตัว ลังนั่นดิลังเขียวๆดิ ลังสีน้ำเงินน่ะ
โอ้ ไม่เอาไม่เอา
ป้าแตนบอกเอานี้เอานี้
บ่
มาหาแจกคนใส่ทางเดียวอันนั้นล่ะ
บ่
แน่นนะ
ของจ้า
กับถาดกับถาด อันนี้ไม่เอาเสื้อตัวนี้ไม่เอา
ภาษานะคะมาถึงแล้วนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศที่บ้านลุงเสือนะครับ
นี่นะคะอันนี้ของที่เอามานะคะเอามาจากบ้านกอก ภาษาเราจะ จัดนะคะ
นี่นะครับบ้านบ้านหนู
ตอนนี้ก็เอาลงไว้ก่อนนะคะ
โอ้นอนนี่กับเดการอยู่ด้วยเนี่ย
อืมนอนเลย
บ้านน้อย
กลางเดือนนี่ด้วยเนี่ย
สุดที่เสียจริง
โอ้ในการคลาสสิกดี
แต่ว่าผมมานี่ผมบ่ได้
เดี๋ยวจะซื้อเสาเหรอแม่นบ่เห็นป้าว่า เดือนนี้ใช่ไหม
ว่าจะอยู่คุยกันกับบ่าวนุอยู่
แต่ว่าผมบ่ได้มานอนอยู่เด้อผมบอกซื่อล่ะว่าเป็นเงินยายเด้อเพราะว่า
โอ้ขอบคุณครับโอ้
เป็นเขา
เปิดไว้เสีย <laughs> อิ่มเขาอยู่
ค่าไฟให้ยาย
แล้วเอ็มมาท่านเปิดได้ปะเอ็มอิ่มเขาอยู่เดี๋ยวเอ็มเอาขวดนั่นดอก
ครับ เอาคนนี้เนาะ
ครับแล้วที่กินน้ำทั้งอ่ะ
ครับ
มันอิ่มอยู่พวกนั้นเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ
ถึงบ้านแล้วนะคะ
โอ้ครับ <laughs> ลุงเสือ
ขอบคุณครับ
จะไปใส่เนี่ยจะไปใส่เนี่ย
บ่ได้ไปใส่แล้วแต่ว่าขอบคุณครับ
เดี๋ยวไอ้ทายจัก 10 นาที
ขอบคุณหลายๆโอ้
คือว่าสิ ไปว่านก้าบ่มื้อน
ครับ
อืม
เขาปลูกเขาอยู่พุ่นเด้ผมเอาขึ้นไปแล้วครับ ยางไปเบิ่ง
เอารออ้อมบ้านนะอ้อมบ้านนะ
รถไถเขาก็ไปเติมลมเรียบร้อยแล้ว สบายแล้วผมเฮ็ดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ยยากับว่าตัดอยู่เฮือนหกสิบ
<laughs>
รถไถนาตาม
อ๋อนี่เรารถไถ
ครับ
RT
อาที เติมลมเรียบร้อยแล้วมื้อเช้านี้
โอ้แข็งกึก
ปลูกท้องสอบ
นี่ลงรถนะครับลงรถ เล้าตรงนี้เป็นเล้าเนาะ
ครับเหล้าอันนั้นเมื่อเก้าหลายเหตุได้ขนาดนั้น ขนาด
ครับ
เอาเยอะแยะได้ขนาด
เขาเต็มเล้าเลยเด้
กับบ่เป็นเต็ม
กินได้อีก3 ปี
ปล่อยให้หนูกินด้วย
<laughs> นี่ครับเล้าลุงเสือนะปรับภาษานะครับ
ไม่เรียบร้อยเหลือพออันหาสอบ
เขตฮอดหัวนะครับ
ทั้งหลายแต่นอกเขา
แมน แต่ว่าบ่ทันได้วัด
อืม
แนวคนมาบ่ได้ไปขายเขาขายน้ำ
ไล่หนึ่ง จะวัดออกไปทาง
โอ้ใหญ่เนาะไรหนึ่ง
ไล่หนึ่งแล้วจังสิเฮ็ดหัว
เฮ็ดเฮือนเนี่ยหลัง
ตอนนี้ ยังไม่เป็นทางการเพราะว่า
ยังไม่ได้
อยู่
ให้เจ้าหน้าที่มาส่องกล้องนะ
แมน
มีสระน้อยพร้อมบ่
แมน
นี่นะครับสระน้อย
สาหน่อยต้นยูคานี่แม่นของลุงเสือเบิด
อืม
ปลูกไว้
ต้นไผ่ต้นยูคา
ครับแม่นไม่นี่
ยาวไปฮอดพุ่น
มีแต่ผมปลูกเบิดได้ไหม
ฟังนั่นจะเป็นปราสาทนี่นั่น
น้ำมันนี่แม่นเบิด ผมปลูกเบิดแต่ว่าผม
ใส่
บ้านลุงเสืออยู่ใกล้ปราสาทเด้
นี่ใส่ภาษา
นั่นนี่ฝากทางนะปราสาท
หลังข้างแดงอยู่บ่
บ่อันนี้อนุบาลโอ้อันเด็กน้อยศูนย์เด็ก
พูดออกไปได้กี่ครับ
อืมหลังศูนย์เด็กคุณบ่
น้อย
ครับมันจะมีเมมหน่อย
แมน
อืม
ก็จะเป็นที่พักสงฆ์พร้อม
อืม
จะเป็นปราสาท
ว่าคนหลายอยู่บ่หยังเนาะบ้านคนอยู่หลาย
แมนอยู่หลายอยู่ เขาอยู่ชินแล้วก็
บรรยากาศดีครับมักนี่แหละ
บ่มีหยังย้าน
ไม่ผมปลูกเบิด
อยู่ในเมืองหลายมันก็วุ่นวาย
ภาษานี่ปลูกเบิดเลย
แมน เราอยู่แบบนี้อากาศบริสุทธิ์
ถ้าเดี๋ยวผมจิ
แม่น
ดี
รักจิเล่มเนี่ยโอ้ผมตัดไปขายไปแล้ว เลื่อยน้อยก็มี
อืม
12มันเส้นนะ บาสูง12นิ้วมันเป็น12
เลื่อยยนต์
ครับเครื่องมือ
ตอนนี้หญ้ากำลังขึ้นเขียวแล้วเบิ่งได้ต้นไม้ภาษา
แค่นี้แหละนะ
ยากขึ้นแล้วลุงเสือต้องมีงานเข้าแล้วแหละดูท่าแล้ว
ตายเบิด
ต้องได้ตัดหญ้า
ถ้าแต่ผม ขโมยนั่นแถวนี้ผมเอาไปเบิดนี่เห็นบ่ไม้ยืนต้นยาวอะล่ะ
แมน
อยู่ค่าบ่
แถวบ้านเฮาบ่มีไม้
ครับ
ต้นกระดาษบ่อยู่ค่า
ต้นกระดาษอัน
ลูกค้านี่ครับ
ไม่ตรงสิคือกับต้นกระดาษเนี่ย
ต้นกระดาษ
อืม นี่ครับ
เนื้อเยื่อ
บุกนะครับบุกบ้านบ่าวนุ
ต้นไม้ต้นหยังก็ตายเบิดภาษาบ่มีคนอยู่เบิ่งเลยหั่นบ่มีหยังเลย
ลุงเสือพาทัวร์รอบบ้านนะครับตอนนี้
หก
มาหกดอกแปนอยู่
ครับ เช้าเอารถไถไปเช็คล้อละ
เตรียมพร้อม
ก็ ครับ
สิลุยงานเนาะ
ครับขาดเอาขึ้นเรียบร้อยแล้ว
<coughs>
ก็สิเอาดอกขึ้นแล้วมื้อนี้
จ้างกะว่าสิจ้างไป
นู่นนี้ดูคลิปนี้อยู่นะครับมา
บ่ได้จ้างไผ
ไถนาช่วยพ่อนะครับนู่นนี่
เอาผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียว
นูนี่บ่เออนูนี่ปั๊มรถไถได้การ์ดอยู่เด้หนู
เนี่ยเนาะเล่นสร้างเนาะ
เฮ็ดผู้เดียว
คนแห้ง ลากเอาลากเอา
เอาย้ำสตาร์ทบ่ เออ
แม่น
อันนี้เครื่องน้ำ
นี่
เครื่องดูดน้ำก็มีครับ
ซุมือนี่
เตรียมพร้อม
นั่นก็เครื่องดูดน้ำ
ซุมือนี่กดรีโมทกับสตาร์ทมือเนาะ
มีเตรียมตัว
อันนี้บ่
บ่อันซุมือรถซุมือให้เทคได้ไหม
นี่ค่ะ
โอ้อันนั้นคือเครื่องรถไถอัน
เห็นกดปุ่ม บิดกุญแจสตาร์ทนะ
ก็ปลูกของก็สอง
แม่นอยู่ทั่วกัน
คือรถยนต์เนี่ย
ปลูกขึ้นแล้ว
แถวๆไอ้ ไต้หวันเนี่ย
โอ้มาบัดนี้ยาขึ้นเขียวแล้ว
ไต้หวันกับไอ้ ยังก็แถวอุดรเฮานะ
โอ้ ของแท้ตัวนี้
มาแต่กี้
แห <laughs> อันนี้แหขาดอันนี้ ครับ
ได้ข่าวว่าไปสิไปสาปลาอยู่ไสก่อนได้ไปปะ ปลาก็ว่าสิไปลงปลาอยู่ไสไปสาปลา
โอ้ยที่แรกก็เป็นนี่เด้บ่ได้
ไปเลย
บ่บ่มีบ่
ครับบ่ได้ บ่ได้บ่ได้แต่แหมาห้อยอยู่นี่แหละ ปลาจักตัวบ่ฮอด10ตัวดอก
เอาเดี๋ยวจะเอ็มสิขอโตได้ป่ะเนี่ยเอาเดี๋ยวฝากอิหยังฮอดพญาพลจักบาทเนี่ยเอา
ครับ
จ่าเอ็มก็ลากลับแล้วนะคะ
ฝากฮอดลุงพลเนี่ยเห็นลุงพลถามหาดู
ก็ฝากความคิดฮอดหั้นแหล้วเว้าภาษาบ้านเฮาเนาะ
เออฝากดึงน้องไส้
คนอีสานเนาะคิดถึงเด้อสิบอกให้ น้องน้ำมนต์น้องโอมป้าแตน
อ่า อืม
ลุงพลน่ะคิดถึง
คิดถึงสุผู้สุคน
บ่าวนุนั่นแหละเพิ่นอยู่หั่นแตะก่อน
อืม ครับ
ให้ ลุงทำนาก่อนเนาะเว้าง่ายๆเนาะ
ครับ
ลุงเสือทำนาก่อน ทำนาเสร็จแล้วก็กลับไปเด้อ บอกเพิ่นแหน่
อืม ครับผม
ครับ
เพิ่นอาจสิเบิ่งคลิปนี้อยู่
ครับ
ก็ให้เพิ่นรู้เนาะว่าลุงเสือยังคิดฮอด
โอ้ยกินฮอดตลอด
คือเก่า
นอนแต่ละมื้อ
บ่ได้ไปไส
บ่ได้ไปไส
โอเคเนาะ
อยู่แต่ในบ้านเฮานี่แหละ
ครับจังซั่นเดี๋ยวเอ็มขออนุญาตกลับก่อน
จ้า เดินทางปลอดภัยค่ะ
ครับ
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวมาเล่นด้วยนะครับรู้บ้าน
ขอบคุณมาก ขอบคุณมาก
ครับ
รู้หมองอยู่แล้ว
ค่ะจ่าเอ็มมาส่งนะคะ
ครับ
บ่ไกล
ขอให้จ่าเอ็มเดินทางกลับด้วยความปลอดภัยเด้อ
ครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
คลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ
เดี๋ยวเจอกันใหม่
ครับผม
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ค่ะ